การอัด Overlay ย้อนหลังสำหรับการ์ดจอค่ายแดง ขั้นตอนแรก เดี๋ยวเราปิดไปหน้าเดสก์ท็อปก่อน ขั้นตอนแรก ให้มาที่ AMD Software ตัวนี้ คลิกขวา เปิดเข้ามา มันจะเจอกันหน้านี้ให้เรามาดู driver ว่าอัปเดตเสร็จหรือยัง หรือว่าอัปเดตไปล่าสุดแล้วหรือยัง หลังจากนั้น Record and Stream มาที่ Setting ถ้าคนที่ไม่เคยทำเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะปิดอยู่ ตรงนี้จะปิดอยู่ ตรงนี้ก็จะปิดอยู่ เรามาเปิดตรงนี้ ติ๊กตรงนี้ให้เป็นเปิด enable ไว้ enable ไว้ ส่วนตรงนี้ไมโครโฟน ก็อยู่ที่ว่าไมค์เราดังแค่ไหนแล้วก็ปรับเอา แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือตรงนี้หัวข้อสำคัญก็คือ Instant Replay กดติ๊กไป หลังจากนั้นให้เรามาดูที่ตั้งค่า แล้วมาที่ Hotkey มาที่หัวข้อ Media Hotkey การกดกัดอัด Overlay ย้อนหลังเนี่ย Control Shift S แค่นั้นเลย เขาก็จะอัดให้เราละ ย้อนหลัง 20 นาที